ตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด ดาบจะเช็ด พลังของสายเลือดของแผลงร่างนกยูง แปลงร่างเหว่างอฟีนิกซ์และแปลงร่างเสือขาวได้รับการฟื้นฟูและปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ มันรวมตัวอีกครั้งในร่างของเสี่ยวเหมยและเข้าสู่ด้านในของวงล้อแสงสีแดงซีดเรียวของเธอในที่สุดมือก็แตะประตูสีสันสดใสตรงหน้าเธอ มันเป็นเปลวไฟเลือดขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นอย่างสมบูรณ์ พลังงานที่เย็นยะเยือกส่งมาจากประตูสีสันสดใส และโซ่ตรวนของเครื่องบินก็หายไปจากร่างของเสี่ยวเหมยอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ ความสามารถหลายอย่างได้กลับมารวมกันอีกครั้งและกฎแห่งอวกาศก็ถูกกระตุ้น ในชั่วพริบตาเสี่ยวเหมยได้ก้าวข้ามระนาบและมาถึงสนามรบของจักรพรรดิในอวกาศ ดาบเลือดอยู่ในอากาศ ดาบยาวสีแดงเข้มในมือของเธอถูกล้อมรอบด้วยรูปแบบเวทมนต์สีแดงทองจำนวนนับไม่ถ้วน ในเวลานี้เสี่ยวเหมยไม่สามารถควบคุมร่างกายของเธอได้อย่างสมบูรณ์ จิตวิญญาณแห่งสวรรค์ที่มาพร้อมกับดาบอสุราข้ามเวลาและพื้นที่ได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเธออย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้เธอรู้สึกว่าการปล่อยพลังนี้ออกมาอย่างแท้จริงเท่านั้นที่สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดของเธอได้ ด้วยการเคลื่อนไหวสติเล็กน้อยเสี่ยวเหมยตระหนักว่าถังซานในร่างกายของเขาดูเหมือนจะกำลังสื่ออะไรบางอย่างไปยังโลกภายนอก ในครู่ต่อมาประตูสีสันสดใสที่มีความสูงมากกว่า หนึ่งหมื่น เมตรปรากฏขึ้นข้างจริงๆ ประกายแห่งความปิติยินดีส่องประกายในรูม่านตาราวกับคริสตัล จากนั้นจึงควบคุมพลังของเลือดเพื่อ teleport ไปทางประตูแสงเจ็ดสี ในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวที่ไร้ขอบเขต มีสายเลือดเย็นเยือกหลายสายที่พัวพันกับราชาเทพจิ้งจอกสวรรค์ โชคสีขาวดำละลายราวกับน้ำแข็งและหิมะภายใต้สัมผัสของพลังศักดิ์สิทธิ์ของชูรา จักรพรรดิหลายคนมองดูหญิงผมดำรายล้อมไปด้วยแสงเวทมนต์สีแดงซีดด้วยความตกใจพร้อมๆกันพวกเขายังรู้สึกถึงภัยคุกคามต่อความตายบนร่างกายของเธอ เสี่ยวเหมยยกดาบอาชูราเครื่องหมายเวทมนต์สีแดงเลือดจำนวนมากกระจายไปทั่วฝ่ามือของดาบของเธอและพลังงานแห่งนางฟ้าก็ถูกดูดซับโดยเธอและฉีดเข้าไปในดาบอสุรา สิ่งนี้เคยเป็นของเธอและนักฆ่าที่ทรงพลังที่สุดของถังซานอีกครั้ง คายพลังศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่เพียงพอที่จะทำลายระนาบทั้งหมด ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวไม่ว่าดวงตาจะมองไปทางไหนก็กลายเป็นเลือด ดาบโลหิตอสูร รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวได้ตัดผ่านห้วงอวกาศและร่อนลงสู่ราชาเทพจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งถูกควบคุมโดยสายเลือดของชูราและพายุที่ไม่ทราบแน่ชัด ราชาเทพจิ้งจอกสวรรค์ ผู้อยู่ยงคงกระพันในวินาทีสุดท้าย เป็นเพียงชั่วขณะเท่านั้นร่างมนุษย์ของเขาพังทลายและสวรรค์สิบหางร่างของราชาเทพจิ้งจอกสวรรค์ปรากฏขึ้นอีกครั้งในจักรวาล ดวงตาแนวตั้งบนหน้าผากของเขาถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ด้วยดาบของเสี่ยวเหมยเลือดไหลออกมาจากตา ปากจมูกของเขาและหูและลมหายใจของคนทั้งร่างทรุดลง เสี่ยวเหมยค่อยๆคลุมหน้าอกของเขาค่อยๆตกลงไปที่ด้านข้างของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งพยัคฆ์ขาว พลังงานสวรรค์ส่วนใหญ่ที่เพิ่งปรากฏขึ้นพร้อมกับดาบเทพอสูรได้ดูดซับโดยเธอเนื่องจากการใช้ดาบโลหิตเทพอสูร แต่มันถูกแสดงไว้ที่จุดสูงสุดของจักรพรรดิการที่ออกมาเช่นนี้แม้แต่ในอาณาจักรเทพเดิมก็คือการดำรงอยู่ของทักษะเวทมนต์สุดยอดแอและมันก็เป็นการบริโภคอย่างมากสำหรับเธอ การมาถึงของร่างกายดาบอสุราสำหรับเธอนั้นไม่มีอะไรนอกจากพลังของดาบ ในเวลานี้ราชาแห่งจิ้งจอกดวงตาของเขาซึ่งเต็มไปด้วยเลือดสีแดงสดโดยไม่รู้ตัว เต็มไปด้วยความนึกไม่ถึงในขณะนั้น เขาพยายามกระตุ้นพลังของระนาบพรรคพวกเพื่อแข่งขันกับดาบเลือดชูรา แต่กลับพบความสิ้นหวังว่าสายเลือดของชูรา ภายใต้สถานการณ์เขาได้สูญเสียการปกป้องระนาบฟราน พลังงานพิเศษแบบนั้นเสี่ยวเหมยเคยใช้มันในการแข่งขันบรรพบุรุษชั้นสูง แต่พระเจ้าราชาจิ้งจอกสวรรค์ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะถูกเธอฟันด้วยดาบหลังจากที่เขาไปถึงระดับของราชาเทพแล้ว เมื่อรู้สึกถึงการล่มสลายของร่างที่แท้จริงของเทพอสูร พระเจ้าจิ้งจอกสวรรค์ก็ยังไม่สามารถเชื่อได้ว่าเขามาถึงระดับของราชาเทพแล้ว แต่จริงๆแล้วเขาถูกตัดศีรษะโดยผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาที่ไม่ถึงขั้นเทพเมื่อสองสามปีก่อน อย่า เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นราชาแห่งทวยเทพและเป็นเพียงคนเดียวที่ก้าวสู่ระดับเทพราชาอีกครั้งเป็นเวลาหลายหมื่นปี เขาควบคุมโชคของระนาบและควบคุมทุกอย่างในชีวิตของระนาบ เขาจะตกแบบนี้ได้อย่างไร ดวงตาสีขาวของราชาเทพเจ้าจิ้งจอกสวรรค์เปลี่ยนเป็นสีแดงอีกครั้งในขณะนี้ และดวงตาของเขาทะลุทะลวงจักรพรรดิทั้งหมดไปยังดาวเคราะห์ที่กลายเป็นพลังงานสำรองของเขาในสายตาของเขาแล้ว เนื่องจากเขากำลังจะล้มลงสิ่งมีชีวิตบนใบหน้านี้อาจติดตามเขาไปด้วยเพื่อสลายไปในจักรวาล ราชาเทพจิ้งจอกสวรรค์ยิ้มเขาเต็มไปด้วยเลือดและหัวเราะอีกครั้งในเวลานี้ ความโกรธสีดำและสีขาวเริ่มแผดเผาด้วยรอยยิ้มของเขา และพลังของราชาเทพเจ้าซึ่งถูกทำลายโดยดาบโลหิตชูราได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อฟื้นตัวอีกครั้ง พลังกดขี่ของจักรวาลค่อยๆมาจากทุกทิศทุกทางหากปราศจากการปกป้องจากระนาบพรรคพวก ราชาแห่งเทพเจ้าย่อมได้รับผลกระทบจากกฎแห่งจักรวาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามณเวลานี้ในสายตาของราชาเทพจิ้งจอกสวรรค์นั้นไม่มีจิตสำนึก ภายใต้อิทธิพลของอำนาจแห่งความพินาศ เขาถูกควบคุมโดยกฎแห่งจักรวาลอีกครั้ง สำหรับเขาสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในตัวเขา ชีวิตคือการฆ่าระนาบฟ้าหลันและจักรพรรดิที่อยู่ข้างหน้าเขาในคราวเดียว ความหลงไหล หางสิบหางแกว่งไปแกว่งมาและในวินาทีต่อมาร่างใหญ่ของเทพราชาเทียนหูก็เริ่มร่วงลงสู่ฟ้า หลานซิงและหางทั้งสิบซึ่งเป็นอาวุธร้ายแรงของเขา ก็กวาดไปทางเสี่ยวเหมยและคนอื่นๆด้วย ตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คุณคุ้นเคยกับคุณหรือไม่ ในขณะนี้จริงๆเปิดประตูที่มีสีสันซึ่งปรากฏพร้อมกับดาบเลือดชูรา เช่นเดียวกับการปรากฏตัวของดาบอาชูรารัศมีอมตะนับไม่ถ้วนเล็ดลอดออกมาจากด้านในของประตูแสงและจริงๆดูดซับเกือบจะในทันที ในขณะนี้ธาตุตรีศูลสีทองที่ห้อยอยู่กับระลอกน้ำนับไม่ถ้วนก็ตกไปอยู่ในมือของจริงๆด้วย ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไรดวงตาที่เหมือนคริสตัลของจริงๆกลายเป็นสีฟ้าราวกับทะเล ในสภาพแวดล้อมที่ใกล้สุญญากาศของจักรวาล เสียงของคลื่นก็ดังขึ้นตรีศูลทองคำในมือของเขาพลิกกลับ และวงกลมของรัศมีสีทองที่บรรจุพลังอันยิ่งใหญ่ที่กักขังสวรรค์และโลกไว้ก็เบ่งบานอีกครั้งต่อพระเจ้าราชาของจิ้งจอกสวรรค์ บูม พายุปั่นป่วนขยายใหญ่ขึ้นทันทีวงกลมทับซ้อนกันและรัศมีสีน้ำเงินยังคงหมุนเวียนต่อไป รวบรวมไฟแห่งชีวิตของพระเจ้าจิ้งจอกสวรรค์อย่างสมบูรณ์ภายในขอบเขตของพายุที่ไม่แน่นอน หางทั้งสิบหางที่เคยโจมตีจักรพรรดิก่อนหน้านี้ถูกถอนออกทั้งหมดด้วยการดูดซึมจิตวิญญาณของนางฟ้าจริงๆ ได้ไปถึงฐานการเพาะปลูกของราชาเทพครึ่งขั้นแล้วและถูกระงับอีกครั้งจนถึงระดับสูงสุดของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ จุดประสงค์ขององค์การฝ่าฟันราชาเทพครึ่งก้าวคือการจำกัดราชาเทพจิ้งจอกสวรรค์ชั่วคราวด้วยตรีศูลทองคำ ในขณะนี้เขาได้กลับไปยังฐานการเพาะปลูกของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เพื่อหลีกเลี่ยงการปราบปรามกฎสากล เมื่อถอนตรีศูลเทพสมุทรแล้วจริงๆนั่งอยู่ตรงกลางของจักรพรรดิหลายองค์ เงาต้นไม้สีฟ้าทองควบแน่นตั้งแต่กำเนิด และพลังชีวิตที่กระฉับกระเฉงพุ่งขึ้น เติมเต็มการบริโภคพายุปั่นป่วนเวอร์ชั่นเต็มอย่างต่อเนื่องในตอนนี้ เมื่อมองไปที่เสี่ยวเหมยที่อยู่ข้างๆเธอรอยยิ้มที่พึงพอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่สวยงามของจริงๆ ในเวลาต่อมาจิ้งจอกสวรรค์จะถูกกวาดล้างออกไป การปราบปรามพายุปั่นป่วนเป็นสองเท่าและกฎของจักรวาลทำให้เขาไม่มีจุดจบอื่นใดนอกจากการทำลายล้าง กฎแห่งจักรวาลไม่ได้กระทำการดำรงอยู่เบื้องล่างของเทพราชัน ดังนั้นตอนนี้จักรพรรดิจึงประทับอยู่บนต้นไม้ใหญ่สีน้ำเงินทอง เมื่อเผชิญกับแสงดาวของจักรวาลที่ส่องประกายอีกครั้ง ทุกคนอดไม่ได้ที่จะตกอยู่ในความเกียจคร้าน เสี่ยวเหมยผู้เพิ่งปล่อยดาบโลหิตชูร่าได้หลับสนิทอยู่ข้างจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ จุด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 เมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกลับมายังราชสำนักกับเสี่ยวเหมย จินเหมียวหลิงผู้บุกทะลวงจักรพรรดิไปแล้วกำลังรออยู่ใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสภา ถังซานยิ้มและมอบผลไม้สีทองสีน้ำเงินสามผลที่เขาสร้างขึ้นด้วยพลังของคริสตัลให้กับจักรพรรดิสวรรค์ จากนั้นทิ้งไว้กับเสี่ยวเหมยและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน เมื่อเสี่ยวเหมยฟื้นคืนสติมันอยู่ในบ้านไม้ที่เรียบง่ายและเฟอร์นิเจอร์รอบๆดูเหมือนจะทำมาจากจักรพรรดิเงินสีน้ำเงิน ตื่นแล้วเหรอ ถังซานผลักประตูและเดินเข้าไปในห้อง ยิ้มให้เสี่ยวเหมย พี่ชายทำไมคุณถึงมาที่นี่ เสี่ยวเหมยประหลาดใจเมื่อมองดูเสื้อผ้าของเขาและสภาพแวดล้อมภายนอกประตู เขาอดไม่ได้ที่จะตบถังซานสองครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุด เกิดอะไรขึ้น ถังซานจับมือเสี่ยวเหมยโดยไม่รู้ตัวและถามด้วยความเป็นห่วง ที่ซานที่นี่คือที่ไหนฉันไม่ใช่เหรอฉันตายแล้วเหรอ เสี่ยวเหมยสับสนเล็กน้อยเมื่อมองไปยังถังซานที่อยู่ข้างหน้าเขา เขาไม่สามารถพูดอะไรแปลกๆได้แต่ให้ความรู้สึกเหมือนจริงมาก สาวโง่ฉันจะปล่อยให้คุณตายได้อย่างไรเมื่อฉันอยู่ที่นี่ ถังซานกลอกตาไปที่เสี่ยวเหมยและเกาจมูกของเธอ แล้วเราอยู่ที่ไหน เมื่อมองไปที่ถังซานที่คุ้นเคย เสี่ยวเหมยก็ตกตะลึงและถาม บนระนาบใหม่คุณตายจริงในตอนนั้นแต่ฉันมีความหวังมากฉันตามคุณมาที่นี่และพบคุณอีกครั้ง เรามีประสบการณ์มากมายร่วมกันและตอนนี้ ความทรงจำของคุณเพิ่งเริ่มฟื้นตัว เพราะครั้งหนึ่งคุณสัมผัสทางจิตวิญญาณมีพลังมากเกินไป ดังนั้นคุณจึงปกปิดความทรงจำของคุณเกี่ยวกับชีวิตนี้อีกครั้ง แต่ไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะกลับคืนมาในไม่ช้า ถังซานไม่สามารถช่วยลูบหัวภรรยาของเขา ปลอบโยนเบาๆ อา เซียวอู่ตกตะลึงครู่หนึ่งเธอไม่ได้รู้สึกประทับใจแม้แต่น้อยกับสิ่งที่ถังซานพูด เธอเพียงรู้สึกว่าการฝึกฝนของเธอนั้นอ่อนแอกว่ามาก และจิตสำนึกของเธอก็วุ่นวายเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นตื่นแล้วจะได้เจอฉันอีกครั้งคุณไม่มีความสุขเหรอ ถังซานเอียงศีรษะราวกับกล่าวหาเสี่ยวอู่เล็กน้อย ไม่ ไม่ ที่ซานอย่าพูดเรื่องไร้สาระเราอยู่ที่ไหนหลินหลินและอู่ถงอยู่ที่ไหน และซวนอยู่และคนอื่นๆ เมื่อเห็นการแสดงออกที่ไม่พอใจของทางซานเสี่ยวอู่รีบเปลี่ยนเรื่อง โอ้บอกพวกเขาก่อนจะหลับไปว่าฉันคือคนที่คุณรักที่สุด เมื่อคุณตื่นขึ้นคุณจะรู้แค่ว่าต้องดูแลหลินหลินและคนอื่นๆอย่างไรฉันโกรธคุณต้องเกลี้ยกล่อมฉัน ถังซานทำให้เสี่ยวอู่ดูว่างเปล่า อัญประกาศคู่จุดจุดจุดที่ซานฉันพบว่าคุณดูเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อมองดูคนรักที่คุ้นเคยของเธอ เสี่ยวอู่แสดงอาการหมดหนทาง มันเปลี่ยนไปยังไง ถังซานสงสัย ฉันกลายเป็นคนพาลซึ่งทำให้ฉันคิดว่าฉันคุ้นเคยกับคุณในอาณาจักรเทพมาหลายปีแล้ว อัญประกาศคู่จุดจุดจุดคุณเพิ่งฟื้นในทางทฤษฎีแล้วคุณไม่สามารถฆ่าการตกที่แปดได้ การแสดงออกของทางซานกลายเป็นความขุ่นเคืองเล็กน้อย แต่ฉันดูเหมือนจะมีความสามารถอื่นในชีวิตนี้ ตัวอย่างเช่นนี่คือกฎอวกาศที่เราคุ้นเคยมากที่สุด ภายใต้การจ้องมองที่ประหลาดใจของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว สู้ฉินหลินซีโม่จริงจริงจางฮาวซวนและคนอื่นๆชายผู้มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาอยู่เสมอถูกเสี่ยวอูโยนออกจากห้อง ใช่แล้วมันถูกโยนออกไปและสายเลือดก็ถูกพลังศักดิ์สิทธิ์ของชูร่าขัดขวาง และศีรษะก็ถูกโยนทิ้งไป เมื่อออกจากประตูเผชิญกับใบหน้าแปลกๆที่มีอารมณ์ต่างกันรอยยิ้มที่อ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเสี่ยวอู่ คุณโอเคไหม บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชื่อของเธอคือเสี่ยวอู่ ภายใต้การจ้องมองของญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง เขาลุกขึ้นนั่งจากพื้นดินผมสีน้ำเงินเข้มยาวของเขาปกคลุมไปด้วยดินสีน้ำตาลปนเหลือง สิทธิ์ที่ท่านเคยเห็นเสี่ยวถังเขินอายเช่นนี้เมื่อใด คนเดียวที่มองเสี่ยวอู่ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาและอดไม่ได้ที่จะกลืน แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะเสี่ยวอู่กลายเป็นราชินีและใบหน้าของเธอสวยขึ้นกว่าเดิม แต่เพราะเธอรู้สึกถึงออร่าที่เย็นเยือกบนร่างกายของเธอ มันจะถูกบดขยี้ตามปกติ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหม อู่ปิงจี้จิ้งกู่ลี่ข้างๆเขาโดยไม่รู้ตัวและกู่ลี่ก็จิ้งเฉิงจื่อเฉิงโดยไม่รู้ตัวในอีกด้านหนึ่ง ทำไมคุณถึงตื้อฉัน เสี่ยวถังถูกเรียกว่าเมื่อคุณเลี้ยงสุนัขโสดอย่างเขา มาดูกันว่าพวกเขากลัวภรรยาของพวกเขาไหม เฉิงจื่อเฉินเหลือบมองที่บ้านเกิดของเขา ฉันคิดว่ารุ่นพี่ต้อง ก่อนที่คำพูดที่กูลี่จะพูดจบปากก็แข็งไปหมด วู่ปิงจี้ส่ายหัวที่บ้านเกิดของเขาแล้วยกเลิกข้อจำกัดของเขาดีกว่าที่จะพูดน้อยเกี่ยวกับบางสิ่ง เสี่ยวเหมย ซูฉินมองไปที่เสี่ยวอู่ที่กำลังละลายเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิ ไม่แน่ใจในสถานะของเธอเล็กน้อย ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงถามเธอเบาๆ นี่คือแม่ของคุณในชีวิตนี้ การส่งเสียงของถังซานเข้ามาในจิตใจของเสี่ยวอู่ในเวลาเดียวกัน แม่ เสี่ยวอู่มองหญิงสาวสวยคนนี้ด้วยอารมณ์ราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิต่อหน้าเธอด้วยความประหลาดใจ ใช่ในชีวิตใหม่ของเธอเธอมีแม่ของเธออีกแล้วเหรอ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากกฎแห่งอวกาศ ช่วงเวลาต่อมาที่เสี่ยวอู่เข้ามาหาซู่ฉิน อุ้มซูฉินซึ่งสั้นกว่าตัวเองครึ่งหัวไว้ในอ้อมแขนของเธอ เมื่อรู้สึกถึงบรรยากาศที่คุ้นเคยและจริงใจต่อหน้าเธอ ร่างกายที่บอบบางของเสี่ยวอู่ก็สั่นสะท้าน จิตใจของเธอที่เฉื่อยชาเนื่องจากการตื่นของเธอก็อบอุ่นขึ้นและกระตือรือร้นมากขึ้นในอ้อมกอดนี้ แม่ แม้จะมีประสบการณ์นับหมื่นปีในใจของเสี่ยวอู่แม่ของเธอยังคงเป็นอุปสรรคที่เธอไม่สามารถเอาชนะได้ ในชาติที่แล้วแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอถูกสัตว์วิญญาณอื่นๆฆ่าและกินในส่วนลึกของป่าชิงโต้เพื่อตามมาหาพ่อของเธอ หากสองพี่น้องไม่รีบไปยังที่ที่เสี่ยวอู่อาศัยอยู่จากพื้นที่หลัก ในเวลาที่แม้เธอจะไม่สามารถเข้าถึงฐานการเพาะปลูกหนึ่งแสนปีนับประสาได้พบกับถังซาน เกิดอะไรขึ้น ซูฉินตบหลังเสี่ยวอู่พยายามให้ความอบอุ่นกับลูกสาวของเธอมากขึ้น ไม่มีอะไรฉันแค่มีความสุขมาก เสี่ยวอู่ยิ้มและปล่อยซูฉินที่กอดเธอแน่น หากมีคนอีกมากมายที่ไม่คุ้นเคยกับเธอ เธอก็อดไม่ได้ที่จะจูบซูฉินกำหนดว่าแม่ในชีวิตนี้มีจริงหรือไม่ สาวโง่ช่างน่าสนุกนักหรือนี่เจ้าไม่ได้ลองผ้าอ้อมแล้วหรือฉันยังรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปที่เจ้าจะช่วยดูแลธุรกิจร้านชานมตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กแม้ว่าจะรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยแต่ซูฉินยังคงสัมผัสหัวลูกสาวของเธอโดยไม่รู้ตัวและพูด ชานมชานมอะไรเห็นได้ชัดว่าเสี่ยวอู่พลาดจุดนี้ไป อาซูฉินตกตะลึงครู่หนึ่งจากนั้นจึงหันความสนใจไปที่ถังซานเสี่ยวถังเกิดอะไรขึ้นเสี่ยวเหมยเธอ แม่ฉันควรเรียกเธอว่าเสี่ยวอู่ฐานฝึกหัดทะลวงจักรพรรดิความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับเธอก่อนที่จะมาที่นี่ได้รับการฟื้นฟูและความทรงจำทั้งหมดในชีวิตของเธอถูกปกปิดไว้ชั่วคราวถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มโดยคราวนี้หลายคนมีสิ่งที่เคยเป็นความลับก็ไม่ใช่ความลับของครอบครัวเหล่านี้อีกต่อไป เสี่ยวเหมยยังบอกเขาด้วยว่าคุณบอกเขาถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนในอดีตและปัจจุบัน แล้วความทรงจำของเธอในชีวิตนี้จะฟื้นคืนมาได้ไหม ซูฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งและถามถังซาน ใช่แต่ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะชาติก่อนของเธอมันแรงเกินไป หากเธอหายดีแล้วคาดว่าคงใช้เวลาหลายปีนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะอยู่ต่อ ระนาบนี้ความทรงจำของฉันกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ นั่นคือตอนที่ฉันกำลังจะพาคุณและคุณปู่ออกไปจากที่นี่ด้วยกัน กี่ปีคุณช่วยบอกจำนวนที่แน่นอนได้ไหม จางห้าวอซวนถามถังซาน อาจารย์ไม่ต้องกังวลหลังจากเหตุการณ์ในสำนักบรรพบุรุษ โชคของทวีปนางฟ้าได้แพร่กระจายไปยังระนาบอีกครั้ง ไม่กี่ปีก็เพียงพอแล้วสำหรับมนุษย์อย่างพวกเราที่จะยกระดับความแข็งแกร่งโดยรวมของเราไปสู่ระดับใหม่ทั้งหมด และศาลบรรพบุรุษปัจจุบันจะไม่เป็นอีกต่อไป มันเป็นการโจมตีเผ่าพันธุ์มนุษย์เหมือนเดิม ถังซานยิ้มและเหลือบมองผู้หญิงคริสตัลที่ยืนอยู่หน้าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่